เกิดอะไรขึ้นบ้างกับเกมที่บราซิลเปิดบ้านแพ้กับอาร์เจนตินา 0-1 เกมนี้มีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นมากมาย หลังเกมกับ GNG เราจะรวบรวมมาทุกคนได้รับชมกันนะครับ เกมนี้นะครับเป็นการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับนัดที่ 6 ทีมชาติบราซิลชาติที่คว้าแชมป์โลกมากที่สุด เจอกับแชมป์โลกสมัยล่าสุดอย่างอาร์เจนตินาเกมนี้นะครับเริ่มเกมมาเนี่ยก็มีเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างแฟนบอลแซมบ้ากับแฟนบอลฟ้าขาวเนาะในระหว่างที่กำลังเปิดเพลงชาติบราซิลนะครับทำให้ต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาระงับเหตุการณ์เนาะแต่ระงับแรงไปหน่อยนะครับก็คือโอ้โหฟาดเอาฟาดเอานะครับบางภาพเนี่ยผมเปิดให้ดูไม่ได้จริงๆนะครับติดเหลืองแน่นอนนะครับส่วนนักบอลก็พยายามวิ่งเข้าไปห้ามนะครับโดยเฉพาะเอมิลิโน มาร์ติเนสนะครับที่พยายามห้ามเจ้าหน้าที่ไม่ให้ใช้ความรุนแรงกับแฟนบอลพอเหตุการณ์มันมีความรุนแรงแบบนั้นนะครับเมสซี่ก็สั่งให้นักเตะของฟ้าขาวเนี่ยเข้าไปที่ห้องแต่งตัวนะครับไม่เอาละใช้ความรุนแรงกับแฟนบอลแบบนี้ไม่อยากเตะเมื่อเฮียใหญ่สั่งแบบนี้นะครับนักเตะฟ้าขาวก็ทำตามครับด้วยเหตุนั้นจึงทำให้เกมการแข่งขันเนี่ยต้องล่าช้าไปครึ่งชั่วโมงครับและหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างมันคลี่คลายนะครับนักเตะของทัพฟ้าขาวก็เดินลงสู่สนามอีกครั้งนะพอถึงตรงนี้นะครับหลายคนก็คิดว่าสถานการณ์ก็น่าจะสงบลงแล้วนะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแต่ทว่ากล้องกลับจับภาพเห็นนะครับว่าเมสซี่วิ่งปีกเข้าไปพูดคุยกับโรดริโก้ปีกดาวรุ่งทีมชาติบราซิลเนาะซึ่งตอนนั้นก็มีเดอปอบอดี้การ์ดของเมสซี่คุยอยู่แล้วนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าทั้งคู่คุยอะไรกันนะครับซึ่งก็เป็นการเปิดเผยจาก TYC Sport นะครับก็มีดังนี้เลยนะครับโรดริโก้เหมือนจะไปพูดใส่ว่าฝั่งของอาร์เจนตินาเนี่ยเหมือนจะเป็นคนขี้ขลาดเนาะเนื่องจากเกิดเหตุชุลมุนแล้วเข้าไปในห้องแต่งตัวแหละเมสซี่ก็วิ่งเข้ามาพูดเลยนะครับว่าเฮ้ยเราเป็นแชมป์โลกนะทำไมถึงว่าเราขี้ขลาดล่ะระวังปากหน่อยไอ้หนูหลังจากพูดนะครับเมสซี่ก็เดินออกมานะครับเพราะไม่อยากจะปะทะกันหนักอะไรขนาดนั้นนะครับส่วนฝั่งเดอปอก็พยายามอธิบายครับโดยชี้ไปที่ที่มันเกิดเหตุชุลมุนแหละครับก็มันเกิดเหตุแบบนั้นจะให้เรานิ่งเฉยได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมเดานะหลังจากนั้นนักเตะรวมถึงสตาฟของบราซิลก็พยายามเข้ามาห้ามเหตุการณ์นะครับมาคินยอสกัปตันทีมก็พยายามเข้ามาอธิบายเหตุการณ์ต่างๆเนาะเพื่อให้เมสซี่เนี่ยใจเย็นลงนะครับมาคินยอสเนี่ยเข้ามาแบบพูดคุยดีๆนะครับแต่ตัดภาพไปก่อนหน้านี้นะครับโรดริโก้ผอมบวกมากนะครับแฟนบอลหลายคนก็คอมเมนต์นะครับเฮ้ยทำไมไม่เคารพกันเลยนะครับซึ่งทาง TYC เนี่ยเปิดเผยมาแค่แบบเหตุการณ์ต้นเรื่องเนาะคำพูดของโรดริโก้แล้วก็หลังจากนั้นที่เมสซี่วิ่งเข้ามาพูดกับโรดริโก้แต่ผมอยากรู้ว่าหลังจากที่เมสซี่พูดแล้วโรดริโก้ตอบกลับมาว่าอะไรเนาะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่รู้ภาษาเขาน่าจะอ่านปากออกนะกล้องจับภาพเห็นรูปปากชัดมากเลยนะครับแต่เท่าที่ผม ดูกิริยาท่าทางนะครับก็คือพร้อมบวกครับหลังจากนั้นเกมก็ได้เริ่มขึ้นนะครับทั้งคู่ก็ปะทะกันดุเดือดครับตามสไตล์บอลอเมริกาใต้เนาะแล้วคู่นี้นะครับทั้งคู่ต่างเป็นขาใหญ่ของทวีปอเมริกาใต้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็เป็นคู่ปรับตลอดกาลด้วยเกมมันก็เลยออกมาแบบสุดดุเดือดจริงๆโดยครึ่งแรกนะครับทั้งสองทีมก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับแต่มี3ใบเหลืองเกิดขึ้นและเป็นฝั่งบราซิลหมดเลยนะครับนาทีที่5กาเบรียลเซซุสได้ใบเหลืองนาทีที่14ราฟินญานาทีที่33เป็นของคาร์ลอสอากุสโตนะครับและเกมในครึ่งหลังนะครับเป็นฝั่งอาร์เจนตินาครับที่ได้1ประตูและเป็นประตูชัยด้วยนะครับจากนิโคลัสโอตาเมนดี้แอสซิสต์โดยโลเซลโซนะครับและหลังจากนั้นนะครับที่น่าสนใจก็คือเมสซี่ครับถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่78นะครับและส่งแองเคิลดิมาเรียลงมาแทนนะครับเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บตรงต้นขานะครับและก่อนจบเกมครับนาทีที่81นะครับฝั่งบราซิลโดนใบแดง1คนครับก็คือโจลินตันนะครับแล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์ดังกล่าวนะครับอาร์เจนตินาบุกมาชนะบราซิลถึงบ้านได้ด้วยสกอร์0-1นะและเกมนี้นะครับสิ่งที่ต้องชมอาร์เจนตินาเลยก็คือเกมรับสุดแข็งแกร่งนะครับแม้ว่าพวกเขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของเกมรุกก็ตามนะครับแต่เกมรับในเกมนี้ก็ถือได้ว่าทำผลงานได้น่าพอใจเช่นกันนะครับซึ่งในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยพวกเขาไม่เสียประตูในฐานะทีมเยือนมาแล้ว3นัดติดต่อกันแล้วนะครับ2เกมก่อนก็มีนัดชนะโบลิเวีย 3-0 แล้วก็นัดชนะเปรู 2-0 นะครับนอกจากนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยบราซิลมักจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเวลาที่ลงเล่นเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกบนแผ่นดินของตัวเองนะครับเพราะก่อนหน้าที่จะถึงเกมนี้นะครับพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยในบ้านของตัวเองนะครับเวลาเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแต่สถิติสวยหรูดังกล่าวนะครับก็ต้องสิ้นสุดลงนะครับด้วยฝีมือคู่อริตลอดกาลอย่างอาร์เจนตินาและนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ลิโอเนลเมสซี่เอาชนะบราซิลกับการเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกได้ด้วยนะครับทำให้เท่ากับว่าเมสซี่เอาชนะทีมในทวีปอเมริกาใต้ในการเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกได้ครบทุกทีมเสียทีนะครับเพราะก่อนหน้านี้บราซิลคือเหยื่อรายเดียวที่เขาไม่สามารถเก็บเอามาไว้ในคอลเลกชันได้นะครับแต่ถึงกระนั้นนะครับมันก็เท่ากับว่าเมสซี่ยังไม่สามารถทำประตูใส่บราซิลในเกมระดับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกได้อยู่ดีนะครับขาดแค่อย่างเดียวครับคือทำประตูใส่บราซิลในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและต่อผลงานดังกล่าวรวมถึงเหตุการณ์ชุลมุนในช่วงก่อนเริ่มเกมนะครับเมสซี่ก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมถึง2ประเด็นดังกล่าวว่าเราเห็นตำรวจไล่ตีชาวบ้านในบรรดาแฟนบอลซึ่งก็มีครอบครัวของเราบางคนอยู่ในนั้นด้วยตอนเกมลิเบอร์ตาโดเรสนัดชิงชนะเลิศก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันหมายถึงเหตุการณ์ที่ตำรวจไล่ตีแฟนบอลโบคาจูเนียร์ทีมดังของอาร์เจนตินาตอนอยู่ที่บราซิลเพื่อรอชมเกมฟูมิเนนเซ่พวกเขาสนใจกับการทำแบบนั้นมากกว่าการเล่นในสนามแต่เราถือเป็นครอบครัวเดียวกันเราตัดสินใจลงเล่นเพื่อทำให้สถานการณ์เนี่ยมันนิ่งลง ทีมชุดนี้เนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ได้อีกครั้ง เป็นครั้งแรกที่บราซิลแพ้คาบ้านในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก แต่นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดของวันนี้ เราต้องการชัยชนะในนัดนี้หลังจากแพ้อุรุกวัยมา เรารู้ดีว่ามันเป็นเกมที่ยากเหมือนนัดชิงชนะเลิศโกปาอเมริกา พวกเขากดดันเราอย่างหนัก พวกเขาไล่บีบกดดันเราในพื้นที่สูง และเราก็ครองบอลให้นานๆได้ยากมาก นี่เป็นเกมที่รายละเอียดเป็นตัวตัดสินผลแพ้ชนะได้เลย แม้ว่าคืนนี้เราจะสร้างประวัติศาสตร์ได้ แต่มันก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องบอกว่ามันด่างพร้อย เพราะคืนนี้เนี่ยการปราบปรามของเจ้าหน้าที่บราซิล ต่อแฟนบอลอาร์เจนตินาเนี่ยมันเกิดขึ้นอีกครั้ง เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ มันบ้าบอมากๆ มันต้องหยุดเรื่องแบบนี้ได้แล้วลิโอเนลเมสซี่เผย และนี่ก็คือตารางคะแนนฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับอาร์เจนตินาก็เก็บเพิ่มเป็น 15 แต้มนะครับนำเป็นอันดับ 1 เลยนะครับ ส่วนบราซิลก็หล่นลงมาไกลเลยนะครับอันดับ 6 มีแค่ 7 แต้มนะครับ คือถ้าไม่รีบกู้สถานการณ์เนี่ยแล้วหล่นลงไปเรื่อยๆเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้ไปบอลโลกนะก็รอดูครับ และนั่นก็คือการรวบรวมคร่าวๆนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมที่อาร์เจนตินาบุกชนะบราซิล 0-1 นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์อื่นเป็นประเด็นเกิดขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะทำคลิปแยกให้เนาะ แล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์ความวุ่นวายในเกมนี้ รวมถึงผลงานของทั้ง2ทีมนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน